จะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์เป็นคำถามที่ในช่วงเวลานี้ประชาชนคงจะตั้งคำถามและคาดการณ์กันอย่างมากนะคะเพราะว่าภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ได้เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นในแต่ละวันนะคะโดยเฉพาะวันนี้กว่า 7,000 คนขณะที่บุคลากรทางการแพทย์เร่งทำงานอย่างหนักเตียงก็ไม่พอในการรักษาพยาบาลดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้เกิดคำถามนะคะว่ามาตรการล็อกดาวน์จะถูกนำมาใช้อีกหรือไม่ขณะที่บุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขก็ส่งสัญญาณนะคะว่าอยากที่จะให้กิจการบางประเภทหยุดให้บริการก่อนในช่วงนี้และต้องการที่จะจำกัดการเดินทางของประชาชนพรุ่งนี้สบคนัดประชุมกัน ถือว่าเป็นนัดพิเศษนะคะก็คงจะต้องติดตามมาตรการที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สถิติสูงที่สุดวันนี้จำนวนผู้ป่วยใหม่ 7,058 คน และเสียชีวิต 75 คน รวมถึงแนวโน้มของผู้ป่วยใน ICU มากขึ้น ทำให้กระทรวงสาธารณสุขเสนอสบคให้จำกัดการเดินทางออกนอกพื้นที่เคหสถาน ห้ามเดินทางข้ามจังหวัด อนุญาตให้เดินทางได้เฉพาะความจำเป็น เช่น ไปซื้ออาหาร พบแพทย์ ไปฉีดวัคซีน พร้อมกับการปิดสถานที่เสี่ยงที่ไม่จำเป็น และเหลือไว้เฉพาะพื้นที่จำเป็นเท่านั้น เช่น ตลาด ซุปเปอร์มาร์เก็ต โดยให้ใช้มาตรการเหล่านี้ในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่กันชน เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 14 วัน โดยยืนยันไม่ใช่การล็อกดาวน์
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เราก็จะใช้ในนะครับมาตรการดังกล่าวจะใช้ในสถานที่ในพื้นที่เสี่ยง นะครับและพื้นที่กันชนนะครับเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 14 วันนะครับซึ่งเราเสนอสบคไปวันนี้ซึ่งจะเข้าสบคใหญ่ต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นมาตรการที่สำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขอยากจะเร่งเสนอนะครับเพื่อลด การระบาดนะครับของในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเพื่อให้ระบบสาธารณสุขสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะก็สามารถ ผ่านนะครับเรื่องของการระบาดนี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีประชาชนรอตรวจหาเชื้อโควิด -19 จำนวนมาก ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจะนำชุดทดสอบแบบรวดเร็วหรือ Rapid Antigen Test มาใช้ในสถานพยาบาลมากขึ้น เพื่อให้การตรวจเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่หากผลเป็นบวกต้องตรวจซ้ำด้วย RT-PCR อีกครั้ง และหากมีอาการป่วยเล็กน้อยก็จะใช้วิธีการรักษาแบบ Home Isolation ร่วมกับ Community Isolation ส่วนมาตรการส่วนบุคคลให้ล็อกดาวน์ตัวเอง เคร่งครัดสวมหน้ากาก ล้างมือ งดรับประทานอาหารร่วมกัน ทั้งในครอบครัวและที่ทำงาน โดยหน่วยงานต้องใช้มาตรการทำงานที่บ้านให้ได้ 80 ขณะเดียวกันจะเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังในพื้นที่กทมและปริมณฑลให้ได้ไม่ต่ำกว่า80% จะเร่งฉีดให้ได้มากกว่า 1 ล้านโดสภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเชื่อว่าข้อเสนอของกระทรวงจะไม่ถูกสบคตีตกเพราะสถานการณ์แตกต่างกัน ซึ่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยอมรับว่าหากกระทรวงเสนออย่างไรสบคจะพิจารณาตามนั้น
สบคชุดใหญ่ก็เป็นพวก ผู้บริหารเป็นคณะรัฐมนตรีใช่ไหมถ้า ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาเห็นพ้องต้องกันในทุกๆภาคส่วน ความมั่นคงภาคส่วนการแพทย์สาธารณสุขนะครับภาคส่วนทางด้านเศรษฐกิจถ้าเขาเห็นพ้องต้องกันมันก็คงไม่มี ใครที่จะ โต้แย้งอะไร
สอดคล้องกับผู้ช่วยโฆษกสบคที่ระบุว่าการเสนอยกระดับมาตรการด้านสังคมและมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นอาจจะมีข้อจำกัดติดขัดทำให้ประชาชนเกิดความไม่สะดวกจึงต้องขออภัยโดยที่ประชุมสบคจะพิจารณาพรุ่งนี้
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีการแชร์กันเนี่ยนะคะโดยบอกว่าเป็นผลการประชุมจากสาธารณสุขโดยบอกว่าเป็นการเสนอให้ฟูลล็อกดาวน์เลย14วันห้ามออกจากบ้านเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ตกลงแล้วเหมือนกับที่ข้อพิจารณาของสบคหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะ
คือไม่ได้มีคำว่าล็อกดาวน์เลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สาธารณสุขเสนอวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับมาตรการ โดยที่จะมีรายละเอียดว่ากิจการกิจกรรมใดมีการปรับระยะเวลาจะต้องเป็นอย่างไร แล้วก็จะพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปเป็นข้อสรุปนะคะ ต้องนำเสนอที่ประชุมสบคชุดใหญ่เพื่อพิจารณาและอนุมัติในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แพทย์หญิงอภิสมัยกล่าวด้วยว่ามาตรการจำกัดเวลาการออกนอกเคหสถานเพื่อลดการเคลื่อนย้ายและไปในสถานที่เสี่ยงรวมถึงการปิดหรือลดเวลาเปิดสถานที่ชุมชนสถานที่เสี่ยง เช่นการกำหนดเวลาเปิดปิดห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อยกเว้นส่วนของร้านอุปกรณ์อุปโภคบริโภคอย่างซุปเปอร์มาร์เก็ต งดการเดินทางข้ามจังหวัดและการเดินทางโดยไม่จำเป็นรวมถึงลดการรวมกลุ่มกันทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน เช่นงดจัดประชุมจัดสอบหรือกลับเข้าสถานศึกษา